โอ้
ไปดิ
เอาลองดิลองดิมาดิลองเลยลองเลย
เล่นเล่นกันเป็นเลย
เอ้ยเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนไหมใครเป็นใครเนี่ยใครเป็นใคร
เออแนะนำตัวดิ
สวัสดีครับผมอ่าผม Beegito นะครับผม
ไปไหน
เฮ้ยไปไหนมาแนะนำตัวมานี่
สวัสดีครับเอาชื่อเวฟนะ
เฮ้ย
ถูกแล้วเฮ้ยอะไร
เราชื่อเวฟนะ
เฮ้ย
ของเขา
เราชื่อแซลมอนนะ
ของเขา
ยังจบแล้ว
ชื่ออะไรวะลืม
อ๋อโอเคชื่ออะไรลืม
เอ้า
อ๋อชื่อ
สวัสดีนะลืม
ชื่อพีท
สวัสดีครับผมชื่อย่างไก่นะครับ
โอเค
ไอ้เขาทำ
สวัสดีครับชื่อดิมี่นะครับเย้
เฮ้ยไม่ปล่อยมันเล่นไปตลอดไหม
นี่ครับสมชายโดดีดงฮะ
สมชายโอเค
สวัสดีครับสุดหล่อสุดสวยผมอาเธอร์นะครับ
ชื่อฟุกครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ
ฟุกฟุกจริงว่ะ
มาเร็วเร็วเร็วจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยินเลยยังครบยังอ่ะครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว
ไปครับไปไปไปนกโดโดทำตัวคุณเองให้โดนบวชออกเพื่อรับชัยชนะ
ผมเกิดกับใครอุ้ยคุณแซลมอนคุณแซลมอนมานี่มานี่
อะไร
มานี่มานี่มานี่ผมผมจะบอกโลตัวเอง
อ่ะว่า
ผมเป็น Canadian
อ๋อเป็น Canadian เหรอ
Canadian Canadian
โอเค
ใช่ใช่
เราอ่ะเป็นฆาตกร
อยากปาดแปด
ปาดเลยปาดเลยเอาเลย
ปาดเลยปาดเลยลองลองดู
เอ้ยโควิด
เราเราเป็นฆาตกรฟุกแต่เราไม่ฆ่าฟุก
เดี๋ยวเนี่ยถามจริงถามจริง
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชงให้เนี่ยชงชงดีกว่าชงดีกว่า
ชงอะไร
ที่จะโหนกบริเวณก่อนถึงจะงอยตอนบน
เขาคุยอะไรกันอ่ะ
เห็นชัดเจน
ขอเดาว่าเขาน่าจะอ่านเป็ดกับห่านมันต่างกันยังไง
เลื่อมใสเลื่อมใส
อาหารต่างๆเช่นขอ
ต้องฆ่ากันแล้วเนี่ย
ขาห่าน
พอแล้วพี่บี้พอแล้ว
บะหมี่ในจาหาร
พี่บี้
และชาวจีน
อะไรวะเกิดอะไร
ยังอ่านอยู่อ่านอะไรก็ไม่รู้
ใครปิดปากนี้หน่อยดิ
เอ้ยคุณคุณคุณแซลมอนเป็นคนดี
เฮ้ยไม่ใช่เราเป็นฆาตกร
เทาลาย
พี่จูนพี่จูนรู้ใช่ไหมว่าใครเป็น
ดีมเป็น
อ่าโหวตกูเลย
เอ้าดีมเป็นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาโหวตดีมแล้วโหวตดีมแล้ว
โหวตทำไมอาเธอร์เป็นดีมี่ไม่ได้เป็น
พี่ดีมเป็นดีมไม่ได้เป็นแต่ผมก็จะโหวต
Wavezy เงียบเลยอ่ะ Wavezy เงียบแปลกๆร้านนี้
กำลังอินกับนิทานอยู่
อ๋อ
ใครอยากฟังนิทานเจอกันได้นะครับ
คิดอยู่ว่าจะ
ครับผมอุ้ยเอ้า
อ่า
เอ้าเป็นอดีม
มีคนเชื่อเฉย
ต้องต้องต้องชงใช่ไหมผมต้องชงใช่ไหมผมต้องชง
ชงอะไรอ่ะ
ชงกาแฟ
อย่าบอกใครได้ปะ
ได้ได้ได้ผมผมพร้อมที่จะสนับสนุน
จริงเหรอเราเป็นโดโด้
ใช่แล้วใช่แล้ว โอเคโอเคต้องชงแล้วต้องชงแล้วต้องชงแล้ว
โอเคฟุกจับมือจับมือ เราต้องไปหาคนฆ่ามีใครเป็น impos บ้างอะสมชายเป็น impos เปล่า
เป็น
เอาเป็นเหรอ
เอาตรงนี้ไม่ได้เป็น impos กันเหรอ
ชึบ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เรียบร้อยฆ่าไปดิชึบไปดิเออนี่ไงฆ่าไปดิเออแทงไปดิเฮ้ยซุบไปดิชึบไปดิ เรียบร้อย อืม
เฮ้ยคุณ คุณ คุณแซลมอนฆ่าต่อหน้าต่อตาผมเลย
อะไรหรอฟุก
เทา
อะไร
อาศัยอยู่ในแถบ
ฆ่าต่อหน้าต่อตาผม
ฮะ
และพื้นที่อุณหภูมิ
บ้าไม่ใช่เปล่า
ประเทศอเมริกา
ไปยิ้มอะไร
ตาเลยเหรอมันอพยพไป
แล้วใครเขาอ่านอะไรวะเนี่ย
ไม่มีใครสนใจศพแล้วเหรอ
มันใน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครยัง
แซลมอนแซลมอนเป็น
นิวซีแลนด์และภูมิ
เฮ้ยผมเป็นผมเป็นบวชเลยจะได้จบเขาจะ
นกในระดับ
เฮ้ย ฟุกดีมากฟุก เย้
เรียบร้อยแพ้
เย้ชนะครับชนะชนะวู้ฮู้
ให้เขาสวดอะไรวะเนี่ย
ชนะ
ห่านหัวลาย เป็นสัตว์ปีกจำพวกห่านชนิดหนึ่ง มีลักษณะ
กระจกด้านปะเนี่ย จากนั้นตำนานก็ได้เล่าว่าอีก สองพัน ปีต่อมาเขาก็ยังคงอ่านเรื่องเป็ดและห่านอยู่เช่นเดิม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 
ท้องถิ่นสืบทอดมาช้านาน